สนุกไหมครับน้องพอเล่นน้ำครับ ป่องไป ดึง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  หันหน้าไปหาป๊าป๊าหน่อยเร็วหันหน้าไปหาป๊าป๊าหน่อยจุดไตจุดไต จุดไตจุดไต ตีขาเยอะเลยตีขาเยอะเลย จึงจึง จึง เห็นไหมเห็นน้องตีขาปะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย ไม่ต้องจับเลยอ่ะ ลูกหมูลอยนะลูกหมูลอยนะลูกหมูลอยนะจะดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึง อืม อืม
เอ้ย ไอ้ยะ
อืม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  ชอบไหมครับชอบไหมครับ